สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่แพทและน้องนิชาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีความรู้และคำแนะนำดีๆมาฝากทุกคนกันค่ะ
เปิดตัวยิ่งใหญ่มาก เหมือนเก็บกดเลยนะคะ เอาวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงผู้เช่าต้องการอะไร
ค่ะ
ผู้เช่าต้องการทำเลที่ดีใช่ไหมนิชา
ค่ะ
คือต้องเดินทางสะดวก
ใกล้อะไรคะแม่รถไฟฟ้า
เอ็ม อาร์ ทีรถไฟฟ้าทั่วๆไปนะคะ
ค่ะ และอันดับที่สองเลยนะคะ โครงการดีห้องดีแล้วก็ห้องสวยใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ เพราะว่าผู้เช่าเขาสามารถช้อปปิ้งได้ว่าเขาอ่ะจะเลือกเช่าที่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ปรึกษามีหน้าที่ที่จะให้คำแนะนำนะคะว่าตกแต่งห้องยังไงให้ตรงกับความต้องการอะไรพวกนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ทำไมเขาถึงต้องมาปรึกษาเราคะคุณแม่
ก็คือเราเนี่ยมีโปรเจกต์พิเศษนะคะ
ค่ะ
ก็คือทรัพย์ที่เรามีเนี่ยราคาถูกมาก
ค่ะ ค่ะ
ถูกมาก ถูกมาก
โอ้ยถูกมากๆเลยใช่ไหมคะคุณแม่
สุดยอดแล้วก็โปรโมชั่นดีมากเลยนะคะถ้าอยากรู้ว่าดียังไงอ่ะต้อง inbox เข้ามาถามพวกเรานะคะแต่ว่าคุณสมบัติต้อง
โอ้ยดีมาก ค่ะ ใช่ค่ะ ข้อแรกเลยคือเงินเดือน สามหมื่นอัพค่ะ
เงินเดือน สามหมื่น อัพ แล้วก็ต้องเอ่อทำงานมาอย่างน้อยหนึ่งปีขึ้นไปนะคะ
ค่ะไม่ติดบูโรแล้วก็ไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ
เป็นผู้ที่มีเครดิตดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ
แต่ว่าถ้าใครเงินเดือนยังไม่ถึง สามหมื่นอัพ สองหมื่นห้าพัน ได้ไหม ได้ไหมคะคุณแม่
ก็ลองปรึกษากันดูก่อนค่ะ ถ้าหากว่าเงื่อนไขผ่านนะคะ
ค่ะ
ไปต่อถ้าเกิดเงื่อนไขไม่ได้ พักก่อน
พักก่อน แม่บอกให้พักก่อน
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อน
แม่ยังข่าว
โอเค วันนี้นะคะก็สั้นๆง่ายๆนะคะ สนใจ inbox มาได้เลยนะคะ
ค่ะ เราพบกันใหม่นะคะ กับแม่แพทและน้องนิชาคลิปหน้านะคะ
ค่ะ
ยังไงวันนี้ฝากไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ